สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันเช้าวันนี้ 7 นาฬิกาเศษๆ29 กรกฎาคม 2566 ช่องตองพรพรหมครับนำเรื่อง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนสิงหาคมนะครับ มาเล่าให้ฟังครับ มี 2 กลุ่มได้วงเงินซื้อสินค้า 300 เท่ากัน อีก 1 กลุ่มได้วงเงินซื้อสินค้าถึง 1,500 บาท ชมรายละเอียดครับ สำหรับเดือนสิงหาคมนะครับ วันที่ 1 สิงหาคมเงินเข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ด ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ยืนยันตัวตนแล้วนะครับ ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้าปกติ 300 อันนี้เป็นสิทธิ์ของเดือนสิงหาคม ค่าเดินทาง 750 ค่าก๊าซหุงต้มนี่ 80 บาทต่อ 3 เดือน เข้าไปตั้งแต่เดือนก่อน ใครยังไม่ใช้เดือนก่อนหมายถึงเดือนกรกฎาคมนี่แหละครับ ใครยังไม่ใช้ในเดือนกรกฎาคมตลอดทั้งเดือนสิงหาคมก็จะได้ใช้นะครับใครใช้ไปแล้วก็หมดไปรอ 3 เดือนเข้าใหม่ 2 กลุ่มได้เงินเท่ากันวงเงินซื้อสินค้า 300 นี้ก็คือ กลุ่มที่ 1 ครับ เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วได้รับสิทธิ์ และยืนยันตัวตนแล้ว และเคยได้ใช้สิทธิ์ทางบัตรประชาชนครั้งแรกมาแล้ว โดยได้ใช้เดือนแรก ในเดือนเมษายน บางคนใช้ในเดือนเมษายน หลังจากนั้นก็ใช้มาอย่างต่อเนื่อง บางคนก็เริ่มใช้เดือนพฤษภาคม หลังจากนั้นก็ใช้มาอย่างต่อเนื่อง บางคนก็ใช้เดือนมิถุนายน หลังจากนั้นก็ใช้มาอย่างต่อเนื่อง บางคนได้ใช้เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนแรก เดือนสิงหาคมจะได้ใช้เป็นเดือนที่ 2 นี่แหละครับ กลุ่มนี้จะได้ วงเงินเข้าวันที่ 1 สิงหาคม ตามที่อธิบายมาเมื่อกี้นี้นะครับ อีกกลุ่มครับที่ได้เงินเท่ากันก็คือ กลุ่มที่ใช้สิทธิ์ สวัสดิการแห่งรัฐทางบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดเป็นครั้งแรกในเดือนสิงหาคม ก็คือวันที่ 1 สิงหาคมนี่แหละครับเงินจะเข้า กลุ่มนี้ลงทะเบียนผ่าน แต่ว่าเพิ่งจะยืนยันตัวตนผ่านในช่วง 27 มิถุนายน 66 ถึง 26 กรกฎาคม 66 กลุ่มนี้ก็จะเงินเข้าวันที่ 1 สิงหาคม ทางบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดจะได้ทั้ง 3 วงเงินก็คือวงเงินซื้อสินค้า 300 ค่าเดินทาง 750 ค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือน ก็ใช้ วงเงินซื้อสินค้ากับวงเงินค่าเดินทางภายในเดือนสิงหาใช้ไม่หมดตัดทิ้งเดือนกรกฎาเดือนกันยาเข้าใหม่ ส่วนค่าก๊าซหุงต้มใช้ได้ 3 เดือน สิงหากันยาตุลาใช้เดือนไหนก็ได้ ใช้แล้วหมดไป 3 เดือนเข้าใหม่นะครับ ก็ จะเห็นว่า 2 กลุ่มนี้ได้วงเงินซื้อสินค้า 300 เท่ากัน ซึ่งกลุ่มที่ได้ใช้สิทธิ์เป็นครั้งแรกเดือนสิงหาคม พอยืนยันตัวตนผ่านในช่วง 27 มิถุนายน 66 ถึง 26 กรกฎาคม 66 จะไม่ได้วงเงินซื้อสินค้าย้อนหลังนะครับ 2 กลุ่มแล้วนะครับ อีกกลุ่มจะได้มากกว่า 2 กลุ่มที่ผ่านมา เดิมกลุ่มนี้นะครับ ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐแล้วไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ แต่ว่าอุทธรณ์แล้วผ่าน ซึ่งเขาประกาศผลการอุทธรณ์เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนนะครับ ใครตรวจผลแล้ว และยังไม่ได้ยืนยันตัวตน แต่เพิ่งมายืนยันตัวตนผ่านในช่วงวันที่ 27 มิถุนายน 66 ถึง 26 กรกฎาคม 66 ใครที่อุทธรณ์ผ่านนั่นแหละครับ แล้วยืนยันตัวตนในช่วง 27 มิถุนายน 66 ถึง 26 กรกฎาคม 66 กลุ่มนี้จะได้เงินเยอะกว่าเพื่อนหน่อย เพราะได้วงเงินซื้อสินค้าย้อนหลังนะครับ โดยเดือนสิงหาคมจะได้ใช้สิทธิ์เป็นเดือนแรกนะครับ วันที่ 1 สิงหาคมเงินเข้า ทางบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดได้วงเงินซื้อสินค้า 1,500 เลยนะครับ 1,500 เนี่ยเป็นสิทธิ์ของเดือนสิงหาคม 300 ที่ได้เป็น 1,500 เพราะได้ย้อนหลัง 4 เดือนอีก เดือนละ 300 ของเดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา ได้ย้อนหลัง 4 เดือนเดือนละ 300 ก็ 1,200 300 สิงหา 300 สิงหา บวก 1,200 4 เดือนย้อนหลังเมษาถึงกรกฎาก็รวมเป็นวงเงินซื้อสินค้าได้ 1,500 ใช้ในเดือนสิงหาคมนะครับ ใช้ไม่หมดตัดทิ้ง เดือนกันยายนเข้าใหม่ ต่อไปก็จะเข้าเพียง 300 ปกติของแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้นอกจากจะได้วงเงินซื้อสินค้าแล้วยังได้วงเงินค่าเดินทาง 750 ใช้ผ่านบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับ ค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือนครับ ก็จะเห็นว่ากลุ่มอุทธรณ์ผ่าน และยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันตัวตนผ่านในช่วง 27 มิถุนายน 66 ถึง 26 กรกฎาคม 66 จะได้มากกว่าเพื่อน ได้วงเงินซื้อสินค้าถึง 1,500 พร้อมวงเงินปกติอื่นๆครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวข่าวสารของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนสิงหาคมนะครับ ส่วนวงเงินอื่นๆเช่นผู้พิการก็ได้ทุกวันที่ 20 ของเดือนนะครับ แต่วันที่ 20 สิงหาคมเป็นวันหยุดนะครับ เดี๋ยวจะตรวจสอบข้อมูลข่าวอีกครั้งแล้วมานำมาเล่าให้ฟังอีกครั้งสำหรับผู้พิการที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เงินเพิ่มเดือนละ 200 จะได้วันที่ 20 ไหมหรือว่าจะ มีการโอนก่อนวันที่ 20 อันนี้จะตรวจสอบข้อมูลและนำมาเล่าอีกครั้งนะครับ ส่วนวงเงินสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟใครที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและลงทะเบียนรับสิทธิ์น้ำไฟ หากใช้น้ำเดือนสิงหาคมไม่เกิน 315 ก็จะได้จ่ายเฉพาะส่วนที่เกิน100เท่านั้น100 บาทแรกรัฐบาลจ่ายให้ใคร ใช้น้ำบินเดือนสิงหาเกิน315จ่ายเองทั้งหมด ค่าไฟเช่นเดียวกันนะครับ ผู้ที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและลงทะเบียนรับสิทธิ์ไฟฟ้าไว้นะครับ หากใช้ไฟเดือนสิงหาคมไม่เกิน315จะไม่ได้จ่ายค่าไฟเพราะรัฐบาลจ่ายให้ หากใช้เกิน315จ่ายเองอันนั้นก็เป็นไปตามปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ